อย่างนั้นแล้วอยู่
มันจะบ่ได้เต้ยไป
แค่นี้ละ ของแท้เลย
ไอ้เต้ยพะนะ
สวดสวดพี่น้องสวดสวด
โอ้ย
บ่ได้ตาย
บ่ได้ตายครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือ
เต้ย
ขอบคุณแฟนคลับ FC ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยวมันจ้างเต้ย
ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจถึงบ้านการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นิทานกำลังเข้มข้นนิทานกำลังขันไกลเวลาหากว่าไร บ่อยากไก่พี่น้องเวลานั้นผจญมากเมื่อแรงเขาจะค่อยตาย <laughs> เอาพวกไม่ได้บ่จูใจน้ำไปครับพี่น้องครับ
พ่ออยากตาย
ขอบคุณไปทาง คณะกรรมการทางคณะเจ้าภาพนำเด้อที่เกียรติกับที่งานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นดอกไม้ประดับงานครับพี่น้องครับขอบคุณพระท่านเจ้าที่รักษาความปลอดภัยนำ วันนี้รักษาความปลอดภัยได้อย่างเข้มแข็งเลยทีเดียว ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจที่งานการแสดงขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ว่าจะเป็นทางท่านนายอำเภอ หรือว่าเจ้าหน้าที่ท้องที่ท้องถิ่นกันแล้วกันครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ผมมีอย่างสิตอบแทนบุคคลพี่น้องนอกจากเตยแบบรัวเดียวจบเกมกันไปเลยแต่ก่อนสิเตยล่างมาฟังลำลาจากในอีกสายสก่อนหนึ่งเสียงหวานๆจะคอยกลับขึ้นมานอนกันครับพี่น้องครับมาฟังลำลาจากในอีกสาวติ๋มกุสุมาจากก่อนหนึ่งสก่อนจะคอยเตยแบบรัวเดียวจบเกมกันไปเลยครับพี่น้องครับ
เอามาผ่าแพ้ผ่านบาปั่นแล้วออกคำแถวบ้าน เอานิมนต์เดินสีเด้อ
สิไปจังหันวัดเลย
<laughs> ล้ำลาแล้วก็จังหันกอเลย มาทำไมหมอแชน
มาฟังลำลองลำลานะคะอาจารย์ดนตรีเพิ่นไปทำธุระส่วนตัวจ้าหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ให้เพื่อนไปดื่มน้ำปัสสาวะจะเข้า
บ่
<laughs> ดื่มน้ำเยี่ยว เอกลักษณ์ของเสียงร้องเสียงรับก็คือเสียงแคน เช่นเดียวกันกับที่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ำลองล่ำล่าส่งไข่พีส่งไข่น้องจังหวัดเลียนน้ำพอกอน้ำคู่สวดๆเป็นกำลังใจให้คุณติ๋มกุสุมาครับพี่น้อง
โอ้ ย โอ้ ยละบ้าป้าเอ๋ยป้าห้องหาว เสียงยาวๆป้าห้อง พี่น้องฟังมาลำมวนบ่อยากมาหอดบ้านงานนี้เพิ่นมวนแหง ฟังหมอลำจนซอดแจ้งจางปังคาตา สู่หมอลำแสดงมา ตั้งแต่ตอน3 ทุ่ม และพี่น้องพากันหุ่มมาฟัง เด้อตัง โต
ใบลอ
สวัสดีคุณแม่นะคะ
ค่ะ
ลาเป็นจังไห้สมใจบอกฟังหมอลำคณะนี้ดีให้ยาไหนกัน
ดีค่ะ
กูสุมา เป็นสะทกสถานบาดวันก็สันจิต กำลังปิดรายการทานผู้ฟังสีเมื่อบาน อาวสานยามดีลาตรีเริ่มสว่าง ต่างคนต่างสิกลับเมื่อสู่บ้านหันข้างมาใส่กัน ส่วนผู้นำหมู่บ้าน กะวนอยู่ละหานเป็นหมู่สุมหมอลำอยู่ประจำเบิดเกินอุ่นใจ หมอลำเจ้า บาดนี้ถึงยามเช้า สิลงเศร้า ไปบ้าน มา โอ้ยน้อง และคือยากเด้หัวใจ คันบ่ไปกะบ่ได้เพิ่นจองไว้ยานพันใหม่
โอ้ยส่งไล่เสียเลย
เงินมาจำหัวหน้าได้รับไปหลายบาทพอสมควร คันบ่หวนไปลำข้ามาจำก็เอาแล้ว บาทนี้สมควรแล้วเสียงแซวแซวสิลาเลิก อาทิตย์เบิกส่องฝ่าหมอลำลาจากห่านทางไปบ้านเพื่อนแห่งไกล และขอฝากซื้อคณะใบมีงานใหม่น้ำไปหา พอศรัทธา ให้จดจำคณะลำในคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้จำไว้ เป็นแรงใจ น้ำเจ้า เนี่ย ยามไปหามาแว มา เธอล้นเธอหน้าต่างลืมหัวแก้นกัน ขอขอบคุณทุกท่านกันต้อนรับการที่หลาย พวกคุณตาคุณยาย คุณยายบ่าวสาวก็สวยโก หมอลำชอบหมอลำเล่นไว้อันควรดอกไม้บุญ สมงานบุญเพิ่นแต่งขึ้นข้าวนี่จังแม่นดี ลาสาธุเด้อขอกุศลนอเทนีจงวิบากพระลาผล ได้กุศลสมมาปรารถนาเอาไว้ เป็นปัจจัยข้าวนาเป็นมาค้า นอเที่ยว ทอง ให้เห็นกองกาเอาหน้าลุงป้าว่ายา เอาละน้อง แสงตะเวนพวงส่องฝ่าเวลาหมอเหมือดลง หมอลำองคอลาผู้พ้นมาตั้งหัวคำจบก่อนลำไว้เพียงนี้ ลาจบก่อนลาไว้เพียงนี้ ขอลาที่ ใจลา ก่อน พวกพี่น้องนี่เมื่อนอน พวกแม่สนนี่เมื่อนอนใจอาวรณ์นำพี่น้อง พออยากห้องเฮย ว่าคิดน้ำ โอ้ยแน่นอน โอ้ยนา โอ้ยน้อ โอ้ย ละนา
สวดซัวสักบาทหนึ่งครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณ ครับผมรอยยิ้มเสียงปรบมือครับผม เป็นการล่ำลงล่ำลาจากคุณติ๋มกุสุมาครับประสานเสียงแคนครับเป่าตันอัตพลเพชรบ้านแพง ขอบคุณมายังท่านผู้กำกับครับท่านรองผู้กำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆท่านครับตลอดทั้งเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารครับผมขอบคุณครับมายังท่านนายกท่านรองนายกคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
ครับแล้วก็กรรมการทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในงานครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีขอบคุณทุกความหักความแพงแฟนๆเป็นกำลังใจกับทีมงาน
ครับ
ตั้งแต่หน้าที่ตนจนถึงหน้าที่สุดท้าย
แมว
เสร็จจากเวทีนี้ครับเมื่อแรงเดินทางเปิดทำการแสดงที่บ้านโพลังกาครับผม
เออ
อำเภอ กันทรลมครับผมจังหวัดศรีสะเกษสิอยู่หันประมาณ2คืน
เพื่อกันทะลลลลม เออ
ครับ14 15 16กลับมาหาพี่น้องทั้งเดชอุดมอีกคืนหนึ่งครับผมฝากพี่ฝาก
แล้วก็ อุบล เออ โอนบัดไปทั้งขอนแก่นบัดนี้พี่น้อง
<laughs>
หลาย
เปิดทำการแสดงกันไปเรื่อยๆ
และอีก 50กว่างานแม้ขณะอื่นใกล้สิปิดแล้วทุกข่อยมันต้องได้มอกันสิเบิดงานอยู่
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีช่วงเวลาต่อจากนี้
เป็นการเต้ยแบบรวดเดียว
ส่งมอบ แมน
จบเกมกันไปเลยครับพี่น้องครับ
จบเกมกันไปเลย
ไปแบบอีสานลำเพลินลำเพลินในสมฉายาลำเพลินหนึ่งเดียวในประเทศไทยฝากความสุขกันในช่วง
แมน
สุดท้ายยับเข้ามาครับพี่น้องครับ
เอาขอเสียงคนที่อยู่หอด3 โมงเช้านะ
อยู่ได้บ่
ส่งมอบงานก่อนรับที่อาทิตย์ศรีอุทัย
อยู่หรือพระเจ้าทุกข่อยสิเมื่อ
เมื่อ
เออ
ผู้สาวจองพท่านเมื่อนี่
ผู้ใด
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สนิทก่อนแล้วกันนะครับ
โม่นเสียงแดงพุ่น
คุณนายข่อยต้นนั้นน่ะไปแล้ว
พ้อกันคลิป
<laughs> เดินทางปลอดภัยได้ใหญ่เด้อ
ละ